คนต่อไปเลยครับ กับคุณน็อตกองสลากพัดนะฮะ แต่งตัวมาเหมือนมาก
สวัสดีครับชิโน่ครับในเรื่องรับบทเป็นออนิวครับ
เออ ในเรื่องรับบทเป็นออนิวครับผมน้องชิโน่คนต่อไปจ้ะ
สวัสดีครับชื่อน้องเบนครับ ในเรื่องรับบทเป็นลูกของเจ้าเสือครับ
เออ
สวัสดีครับอองลีนะครับ ในเรื่องรับบทเป็นแทนครับผม
ครับผม
ค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ อิมมี่ยดาค่ะ รับบทเป็นขวัญค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะ เมเม่นิชาพัชชัยเอกค่ะ ในเรื่องรับบทเป็นหยาค่ะ
เอ๊
สวัสดีค่ะ ไข่มุกนะคะ หนู
ะว่าไงคะ ว่าไงคะท่านพี่
หนูได้เล่นกับพี่ปายเมมี
โอเคเลยค่ะ ต่อเลยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงนภวรรณสิทธิภพค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องแพรวาค่ะ รับบทเป็นเด็กขายขนมหน้าบขสค่ะ
เออ เด็กขายขนมก็น่ารักนะคุณ
สวัสดีค่ะ เด็กหญิงชิชาสิงห์ใหญ่ ชื่อเล่นน้องฮันนี่ รับบทเป็นน้องพี่ไข่มุกค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะ ไมมินณัฐนิชา ในเรื่องรับบทเป็นน้ำหวานค่ะ
น้ำหวานค่ะ มีอีกหนึ่งคนคุณผู้ชมฮะ โอเคนะคะ ครับผม
ครับ สวัสดีครับ ชื่อว่าเจ้าสัวครับ ได้รับบทเป็นหลานยายครับ
รับบทเป็นหลานยาย อ่าคุณผู้ชมฮะ หลานยายเป็นใคร แล้วทำไมเด็กขายขนมหน้าบขสถึงอย่างนี้ ทำไมเราถึงต้องมีน้องคนนั้น ทำไมไมมิถึงชื่อน้ำหวาน และทำไมอิมมี่คุณคุณเล่นเป็นใครนะ ทำไมอิมมี่ถึงเป็นคุณขวัญต้องบอกว่านักแสดงทุกท่านนะ มีส่วนสำคัญเป็นส่วนแปรเรื่องของภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วย ผมถามอิมมี่แล้วกัน เมื่อกี้เราถามคำถามแล้วนะว่าทำไมถึงต้องมาเล่นเรื่องนี้นะ เอางี้เราถามอิมมี่เราถามไมมิเราชอบซีนไหนมากที่สุดที่เราเล่นห้าม spoil นะ อ่า บรรยากาศภายในกองถ่ายก็ได้ เป็นยังไงบ้างคะ
เอาเป็นซีนที่เริ่มเกิดเรื่องราวดีกว่าค่ะ
ห้าม spoil
อ่าไม่ spoil แต่ว่าจะเป็นซีนที่แบบทุกคนลุ้นลุ้นว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
โอเค
มันก็เลยสนุกตรงนี้เนี่ยแหละค่ะ
โอเค ประทับใจกับการร่วมงานกับใครครับในเรื่องนี้
ทุกคนเลยดีกว่าค่ะ ทุกคนแบบน่ารักกันทุกคนจริง ๆ ค่ะ แล้วก็มีความดีแบบแตกต่างกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม ต่อไปฮะเอาใกล้สุดเลยครับผม คุณพี่ทำไมถึงต้องดูภาพยนตร์เรื่องนี้
เอานักแสดงแบบเมื่อกี้นะ
ไม่เอานักแสดงที่เล่นเป็นนักแสดงในเรื่องไม่เอา
ก็ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับผม ครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ อยากจะให้ทุกท่านนะครับผมมารับชมกันเยอะๆนะครับ เพราะว่าจะเป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกของเมืองไทยเลย ที่รวบรวมเหล่าอินฟลูเน็ตไอดอลนะครับที่ทุกท่านไม่ค่อยได้เห็นนะครับว่าพี่ๆเนี่ยมาแสดงภาพยนตร์เรื่องนี้ แล้วก็สามารถเล่นบทบาทสมจริงสมจังยิ่งกว่าในเพจใน YouTube ที่พี่ๆได้ทำการแสดงครับผม
ขอบคุณมาก อ่ะ ไมมิจ๋าในฐานะที่เราคร่ำหวอดอยู่ในวงการบันเทิงมากกว่าคนอื่น ทำไมเราถึงต้องดูภาพยนตร์เรื่องนี้คะ ไม่มีไมค์แป๊บนึงค่ะ
ก็เรื่องนี้นะคะทุกคนแบบตั้งใจถ่ายทำกันมากพี่ๆทุกคนก็คือเล่นดีมากก็อยากจะให้ทุกคนได้ไปดูคือเรื่องนี้มันคมมากพูดได้คำเดียวปังค่ะ
อ่า เรื่องนี้มันปัง ปังไหมคะ ที่สุดเลยไหมคะ ยอดเยี่ยมไหมคะ
ยอดเยี่ยม
น่าดูไหมคะ
น่าดูค่ะ
และที่สำคัญมันสนุกใช่ไหมคะ เข้าโรงพรุ่งนี้ถูกไหม ถูก ที่ไหนบ้างบอกเข้าไปคุณน็อตกองสลากพลัด
ภาพยนตร์ครับ
โรงภาพยนตร์ น่าดูจริงๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มาดูแล้วไม่ผิดหวังเลยใช่ไหม แล้วหนังไทยก็มีคุณภาพถูกต้องไหมฮะ
แมนครับผม
โอ้โห